กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวประกันสังคมทุกท่านในวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับในเรื่องของขั้นตอนเมื่อท่านถูกเลิกจ้างโดยที่เราไม่มีความผิดนะครับซึ่งหลายๆคนยังไม่ทราบว่าเราจะต้องได้รับเงินชดเชย3ก้อนนี้นะครับกรณีถูกเลิกจ้างเนี่ยจะแตกต่างจากกรณีในส่วนของการลาออกเองนะครับเพราะว่าการลาออกเองส่วนใหญ่เนี่ยมันคือความสมัครใจหมายถึง
Okay.
เราผู้เป็นลูกจ้างเองเนี่ยอาจจะได้งานใหม่ที่เงินเดือนดีขึ้นสวัสดิการดีขึ้นก็จะมีการลาออกนะครับตาม สวัสดิการใหม่ที่เราได้รับนะครับหรือว่ามีข้อเสนอที่ดีกว่าซึ่งในชีวิตการทำงานเนี่ยมันอาจจะเจอได้อยู่แล้วนะครับแต่การถูกเลิกจ้างเนี่ยบางทีเนี่ยมันเกิดจากการที่เราไม่ได้สมัครใจนะครับอาจจะเกิดจากหลายๆสาเหตุนายจ้างเองก็อาจจะมีเหตุผลของนายจ้างเช่นธุรกิจไปต่อไม่ไหวหรือมีหลายๆเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องถูกเลิกจ้างซึ่งการถูกเลิกจ้างโดยที่เราไม่มีความผิดจริงๆแล้วเนี่ยผู้ประกันตนหรือว่าลูกจ้างเองจะต้องมีสิทธิ์ได้รับเงิน3ก้อนนี้ซึ่งส่วนใหญ่ไม่รู้ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูกันครับผมยังย้ำอยู่ว่าการถูกเลิกจ้างในกรณีที่เราไม่มีความผิดหมายถึงเราไม่ได้กระทำผิดต่อนายจ้างนะครับ ก้อนที่1เราเรียกว่าค่าตกใจนะครับหรือค่าบอกกล่าวล่วงหน้านะครับซึ่งในกฎหมายเนี่ยกำหนดให้นายจ้างเนี่ยจะต้องบอกกล่าวล่วงหน้านะครับ1งวดของการจ่ายค่าจ้างหมายความว่าอะไรนะครับอย่างสมมติว่าในกรณีที่เรารับค่าจ้างเป็นรายเดือนเนี่ย ก็ต้อง ได้รับการบอกกล่าวล่วงหน้า1เดือนนะครับก็คือถ้าเรารับเงินรายเดือน1ถึง30หรือ31ก็ตามแต่ทำงานแล้วรับค่าจ้างในสิ้นเดือนก็ต้องโดนบอกกล่าวนะครับล่วงหน้าอย่างน้อย1เดือนนะครับตามกฎหมายหรือ ในกรณีที่เราเป็นพนักงานที่รับเงินหรือรับค่าจ้างรายสัปดาห์นะครับก็ต้องบอกกล่าวหรือว่าได้รับโดนบอกกล่าวจากนายจ้างเนี่ยเป็นระยะเวลาอย่างน้อย1สัปดาห์ด้วยเช่นกันนะครับ
Okay.
ซึ่งการบอกกล่าวเนี่ย จะต้องบอกกล่าวเป็นหนังสือเท่านั้นอยู่ดีๆจะเดินมาบอกเราในขณะกินข้าวหรือชงกาแฟหรือกำลังนั่งโต๊ะอยู่เดินมาตบไหล่แล้วบอกว่า เดี๋ยวคุณจะต้องลาออกแล้วนะอย่างนี้ไม่ได้นะครับนี่ก็คือในส่วนที่1นะครับตัวอย่างเช่นเดือนมกราคมเนี่ยมี31วันนะครับเราทำงานปกติเลยตั้งแต่1ถึง31แล้วก็รับเงินในวันที่31ของเดือนมกรานะครับเช้าวันถัดมาครับเช้าวันถัดมาจะต้องเป็นเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับนายจ้างเนี่ย เดินมาบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องมาทำงานแล้วเราขอเลิกจ้างคุณนะครับแบบนี้ไม่ได้นะครับผิดนะครับเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยนายจ้างจะต้องบอกกล่าวล่วงหน้าอย่างน้อย1เดือน
Okay.
อันนี้ในกรณีนี้คุณจะต้องได้รับค่าตกใจ1เดือนนะครับโดยคิดจากฐานค่าจ้างเงินเดือนเท่าไหร่สมมติเงินเดือนต่อ 15,000 บาทต่อเดือนนะครับคุณก็ต้องได้รับ1เดือนนะครับถ้านายจ้างไม่อยากให้มีความผิดนะครับในกรณีแบบนี้นายจ้างจะต้องบอกคุณล่วงหน้า1เดือนโดยการทำเป็นหนังสือออกมาด้วยเช่นเขาจะเลิกจ้างคุณในเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมฮะเขาจะต้องทำการออกหนังสือแจ้งเตือนคุณนะครับ ก่อนนะครับวันที่ 1 มกราคมนะครับเพื่อจะให้ทราบหรือมีเวลาเตรียมตัว 1 เดือนนะครับล่วงหน้าตามกฎหมายกำหนดนี่คือค่าที่ 1 เราเรียกว่าค่าตกใจหรือค่าบอกกล่าวล่วงหน้าครับซึ่งเงินในส่วนนี้นะครับใครจะต้องเป็นคนจ่ายนะครับเมื่อนายจ้างมีการละเมิดในส่วนของกฎหมายนายจ้างเองจะต้องเป็นคนจ่ายเงินในส่วนนี้นะครับเพื่อให้ลูกจ้างเนี่ยได้มีเวลาเตรียมตัวอย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้านายจ้างทำถูกต้องก็ไม่ต้องจ่ายในส่วนนี้มาดูในส่วนของที่2เขาเรียกว่าค่าชดเชยตามระยะเวลาการทำงานนะครับหรือว่าค่าชดเชยตามอายุงานของลูกจ้างนั่นเองนะครับโดยเขาจะมีในส่วนของหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ครับ หลักเกณฑ์ก็คือหากลูกจ้างทำงานติดต่อกันครบ120 วันนะครับแต่ไม่ครบ1ปีเนี่ยนายจ้างจะต้องจ่ายไม่น้อยกว่าค่าจ้างอัตราสุดท้ายอยู่ที่30 วันนะครับกรณีที่2ลูกจ้างทำงานติดต่อกัน1ปีแต่ไม่ครบ3ปีนายจ้างนะครับจะต้องจ่ายไม่น้อยกว่าค่าจ้างสุดท้าย90 วันนะครับกรณีที่3คือทำงานติดต่อกันครบ3ปีแต่ไม่ครบ6ปีให้จ่ายไม่น้อยกว่าค่าจ้างอัตราสุดท้าย180 วันนะครับกรณีที่4ครับ6ปีครับแต่ไม่ครบ10ปีให้จ่ายไม่น้อยกว่าอัตราสุดท้าย240 วันนะครับแล้วก็กรณีที่5ครับผมทำงานติดต่อกันครบ10ปีขึ้นไปนะครับจะต้องจ่ายไม่น้อยกว่าอัตราสุดท้าย300วันนะครับแล้วก็ข้อที่6เพิ่มเติมเมื่อวันที่5เมษายนนะครับพุทธศักราช2562นะครับลูกจ้างทำงานครบ20ปีขึ้นไปจะต้องจ่ายไม่น้อยกว่าอัตราสุดท้าย400วันนะครับเราจะมาดูวิธีการคิดคำนวณง่ายๆนะครับ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ตัวอย่างนะครับ ถ้าเรามีเงินเดือน 15,000 บาทนะครับและทำงานมาแล้ว3ปี4เดือนนะครับดูตัวอย่างนะครับเงินเดือน 15,000 ทำงานมาแล้ว3ปี4เดือนนะครับก็ไปดูครับจะเข้าเงื่อนไขที่เท่าไหร่จะเข้าเงื่อนไขที่3นะครับก็คือทำงาน3ปีแต่ไม่ครบ6ปีเพราะว่าอายุงานเราแค่3ปี4เดือนนะครับในกรณีนี้คิดได้ดังนี้นะครับ ก็คือ เอาเงินเดือนของเรา 15,000 หาร 30 นะครับก็จะได้ค่าจ้างอัตรานะครับสุดท้ายนะครับเฉลี่ยออกมาอยู่ที่500 บาทต่อวันนะครับ
Okay.
ก็เอาเงินเดือนหารวันทำงานนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เราจะได้ค่าชดเชยตามนี้ครับก็คือเอา500นะครับคูณด้วย180 180มาจากไหนก็คือมาจากกฎหมายบังคับในข้อที่3นะครับก็คือให้จ่ายนะครับไม่น้อยกว่าอัตราสุดท้ายอยู่ที่180วันนะครับก็คือเอา500คูณด้วย180จะเท่ากับเงิน 90,000 บาทที่เราจะต้องได้รับค่าชดเชยตามอายุงานหรือตามระยะเวลาการทำงานนั่นเองครับ ซึ่งเงินในส่วนนี้เองนะครับส่วนนี้นายจ้างจะต้องเป็นคนจ่ายด้วยเช่นกันนะครับสำหรับเงินชดเชยตามระยะเวลาการทำงานนะครับต่อมานะครับเรามาดูเงินก้อนที่3กันก็คือเงินชดเชยกรณีว่างงานนะครับซึ่งเงินชดเชยกรณีว่างงานเนี่ย จะได้รับทดแทนนะครับกรณีถูกเลิกจ้างนะครับ ปีละไม่เกิน180วันในอัตรา 50% ของค่าจ้างซึ่งในส่วนนี้เองประกันสังคมจะต้องเป็นคนจ่ายให้เราเพราะว่า
Okay.
เรามีการส่งเงินสมทบเข้าไปนะครับมาดูเงื่อนไขกันนะครับ กรณีเลิกจ้างในหลักเกณฑ์ปกติอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ที่ออกมานะครับของประกันสังคมเมื่อนานมาแล้วนะครับก็คือเขามีกำหนดให้ถ้าลาออกเองรับที่ 30% ของค่าจ้างเฉลี่ยรายวันนะครับไม่เกิน90วันแต่ถ้ากรณีถูกเลิกจ้างนะครับจะได้รับที่ 50% ของค่าจ้างเฉลี่ยนะครับไม่เกิน180วันซึ่งในกรณีนี้เราถูกเลิกจ้างเนี่ยเราจะได้รับที่ 50% นะครับของค่าจ้างเฉลี่ยไม่เกิน180วันส่วนในหลักเกณฑ์พิเศษนะครับหลักเกณฑ์พิเศษนะครับที่ออกมาช่วงวิกฤตโควิด -19 เนี่ย
Wow.
เขากำหนดให้จ่ายทดแทนร้อยละ 70% ของค่าจ้างเฉลี่ยปีละไม่เกิน200วันนะครับซึ่งหลักเกณฑ์โควิดเนี่ยออกมานะครับโดยมีผลตั้งแต่วันที่1มีนาคม 2563 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับเมื่อครบกำหนดในเรื่องของหลักเกณฑ์พิเศษที่ออกมาแล้วเราก็จะกลับไปใช้หลักเกณฑ์เดิมนะครับที่เป็นหลักเกณฑ์ 50% ด้านบนนี้ หรือว่าในอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผมก็จะทำคลิปมาบอกกับทุกท่านในเรื่องของหลักเกณฑ์การลาออกหรือว่าการถูกเลิกจ้างนะครับ ซึ่งจะต้องติดต่อขอรับทดแทนกรณีว่างงานจากประกันสังคมนะครับซึ่งในกรณีว่างงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลาออกหรือถูกเลิกจ้างเนี่ยจะต้องไปขึ้นทะเบียนที่กรมการจัดหางานด้วยนะครับเงื่อนไขการรับสิทธิ์กันบ้างนะครับสำหรับเงื่อนไขว่าเราแน่ใจว่าเราถูกเลิกจ้างโดยที่เราไม่มีความผิดเราไปศึกษามาแล้วว่าในกรณีของการกระทำผิดต่อนายจ้างมีข้ออะไรบ้างนะครับเรามาดูนะครับแล้วเราคิดว่าเราไม่เข้าเงื่อนไขว่าเราเนี่ยได้ทำผิดต่อนายจ้างนะครับเราต้องทำยังไงเพื่อจะ ขอรับสิทธิ์อย่างแรกนะครับ ห้ามเขียนใบลาออกโดยเด็ดขาดนะครับ
Okay.
และเราต้องแน่ใจว่าเราไม่ได้กระทำผิดต่อนายจ้างจริงๆการเขียนใบลาออกคือการสมัครใจนะครับแต่ถ้าในกรณีที่คุณถูกเลิกจ้างเนี่ยอาจจะเกิดจากความไม่สมัครใจของคุณก็ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไปเขียนใบลาออกสิทธิ์ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับทั้งข้อ1และข้อ2เนี่ยก็จะไม่ได้รับเลยจะได้รับเป็นข้อที่3ในกรณีใบลาออกซึ่งการลาออกเองก็จะอยู่ที่ 30% ของค่าจ้างด้วยนะครับ อย่างที่2ครับ ในการยื่นขอทดแทนกรณีว่างงานของประกันสังคมนะครับก็คือคุณจะต้องขอใบเลิกจ้างแทนนะครับบางคนเนี่ยไปขอใบลาออกแล้วเอามาเซ็นปุ๊บก็แน่นอนครับสิทธิ์ทั้งหมดก็จะหายไปทันทีเพราะว่าคุณสมัครใจลาออกเองดังนั้นเนี่ยหากคุณแน่ใจว่าคุณจะใช้สิทธิ์และคิดว่าคุณไม่ได้กระทำผิดต่อนายจ้างจริงนะครับให้ใช้ใบขอเลิกจ้างแทนนะครับข้อที่3ครับคุณจะต้องไม่เป็นลูกจ้างที่เซ็นสัญญาจ้างแบบมีกำหนดระยะเวลาแน่นอนนะครับซึ่งสัญญาจ้างแบบมีกำหนดระยะเวลาแน่นอนก็คือคุณกับนายจ้างตกลงกันแล้วว่าอาจจะจ้างทุก1เดือนทุก3เดือนทุก6เดือนหรือทุก1ปีนะครับเมื่อครบกำหนดแล้วถ้านายจ้างไม่จ้างคุณต่อก็ถือว่านายจ้างไม่มีความผิดในส่วนนี้และไม่ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ด้วยเพราะว่าเขากับคุณตกลงกันตั้งแต่ก่อนเริ่มงานแล้วว่าเขาเนี่ยมีกำหนดระยะเวลาการจ้างแบบแน่นอนให้คุณแล้วนะครับสรุปเรื่องเงินชดเชยนะครับกรณีถูกเลิกจ้างโดยที่เราไม่มีความผิดหรือว่าถูกเลิกจ้างโดยที่ไม่เป็นธรรมนะครับข้อที่1ก็คือ
Okay.
เงินค่าบอกกล่าวล่วงหน้านะครับหรือว่าค่าตกใจเนี่ยนายจ้างต้องจ่ายหากนายจ้างไม่บอกกล่าวล่วงหน้าตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดนะครับข้อที่2ครับเงินชดเชยตามระยะเวลาการทำงานนะครับหรือว่าเงินชดเชยตามอายุงานเนี่ยนายจ้างจะต้องจ่ายนะครับเมื่อลูกจ้างเข้าเกณฑ์อายุงานในข้อไหนก็ต้องจ่ายตามนั้นนะครับตามที่กฎหมายจะกำหนดจะจ่ายน้อยกว่าไม่ได้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ เงินทดแทนกรณีถูกเลิกจ้างนะครับให้ไปติดต่อขอรับที่ประกันสังคมและให้ใช้ใบเลิกจ้างแทนนะครับถ้าใช้ใบลาออกคุณก็จะไม่ได้เงินในส่วนที่1หรือส่วนที่2ที่ฟังมาทั้งหมดนะครับท้ายนี้นะครับหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยหรือว่าหากท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ตรงคำถามด้านล่างคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ